โอวาทท่านคงโหย่วฮันเหรินเมตตา คนในโลกทำไมจึงมีประวัติเกิดตายและบันทึกชะตากรรมไม่เหมือนกัน ก็เพราะอัตตารับรู้จำบุคคล เรื่องราว วัตถุสิ่งของ แล้วยึดมั่นถือมั่นจนกลายเป็นเหตุปัจจัยผลกรรมสนองของคน ต้นกำเนิดที่มักสร้างกฎแห่งกรรมบ่อยที่สุดของคนเรามาจากอัตตาจับยึดสิ่งที่อัตตารับรู้ โดยเฉพาะพวกเรายึดติดอัตตาเป็นอย่างมาก จิตที่ยึดมั่นถือมั่นดวงนี้ มันง่ายที่จะทำให้พวกเรามักรู้สึกตัวว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม รู้สึกตัวเองถูกคนรังแก ถูกคนดูถูก ในใจย่อมมีความแค้น มีใจโกรธ ใจแก้แค้น ใจเปรียบเทียบ ใจแบ่งแยกเป็นต้น จิตใจแบบนี้ทำให้พวกเราพัวพันกันสลับซับซ้อน และยุ่งเหยิงไม่บริสุทธิ์ เกิดตายเวียนว่ายไม่หยุด ที่น่าขำที่สุดก็คือ จิตใจของคนอื่นพวกเรามองไม่เห็น จิตใจของพวกเราเองก็มองไม่เห็นเช่นกัน แต่พวกเราชอบใช้เดา ใช้ความรู้สึก มาทำให้ตัวเองทุกข์ ทรมาน การใช้ความรู้สึก การคาดเดา ล้วนเป็นเรื่องไม่จริง แต่พวกเราคิดว่าเป็นเรื่องจริง นั่นคือพวกเรามีอวิชชา โง่เขลา ปัญญาน้อย แน่นอนชีวิตของพวกเราไม่สามารถดำรงอยู่ในลักษณะที่แท้จริง เพียงแค่แสวงหาเรื่องที่มีกรรมสนอง เรื่องที่เจ็บทุกข์และกลัดกลุ้มทั้งปวง ทำให้พวกเราไม่เห็นแสงสว่างไร้ขอบเขตของญาณตนชั่วนิรันดร์ เห็นแค่อยู่ในโลกที่มีกรรมสนอง ถูกไฟเผา ถูกดินฝัง รับกรรมสนองเวียนว่ายเกิดตายตลอดกาล ดังนั้นต้องรีบจัดการอัตตารับรู้ โดยผันอัตตารับรู้ที่ยึดติดมีให้เป็นมีไม่มี อัตตาเป็นมีไม่มี จึงสามารถกลับสู่ภาวะดั้งเดิมมีไม่มีว่างไม่ว่าง กลับคืนสู่องค์เดิมที่เป็นธรรมกายแยบยล